รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ คุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนเมื่อเติบโต ใช้ชีวิตผ่านโลกมาจนถึงวัยหนึ่ง เราคงเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราเกิดมาทำไมและอยู่ไปเพื่ออะไร หลายคนอาจจะกำลังแสวงหาคำตอบนี้ บางคนพบคำตอบที่ต้องการแล้ว และบางคนอาจไม่พบจนวันสุดท้ายที่จากโลกนี้ไป ก็ยังไม่รู้เลยว่าตนเองเกิดมาทำไม และเป้าหมายของการมีชีวิตอยู่คืออะไร น่าคิดใช่ไหมครับ ซึ่งบุคคลเปลี่ยนโลกของเราในวันนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่เคยตั้งคำถามนี้กับตัวเองเช่นกัน แต่เขาไม่ได้หยุดแค่คำถาม แล้วใช้ชีวิตเหมือนเดิมต่อไป สิ่งที่เขาทำก็คือการเปลี่ยนความคิดและรูปแบบการใช้ชีวิตไปแบบพลิกด้าน ซึ่งอาจจะดูทวนกระแสสังคมปัจจุบันที่ใช้เงิน เป็นตัววัดปริมาณความสุข และอาจจะโดนมองว่าเพี้ยนหรือสุดโต่ง แต่สำหรับเขาแล้วเขาพบว่าความสุขสร้างขึ้นเองได้ด้วยสองมือ โดยที่เรื่องเงินแทบไม่มีผลอะไรเลย เรามาทำความรู้จักกับตัวจริง และแนวคิดเปลี่ยนโลกของเขาไปพร้อมๆกันเลยครับ
ชื่อโจรจันไดครับ ทุกวันนี้เป็นเกษตรกร ทำสวนเป็นหลักครับ
ก่อนจะมาใช้ชีวิตแบบพึ่งพาตนเองอย่างทุกวันนี้ คุณโจรทำอะไรมาก่อนครับ
สมัยเป็นหนุ่มก็ เข้าไปเรียนหนังสืออยู่ในกรุงเทพ บวชเป็นเณร อยู่วัดธรรมมงคลเรียนจบการศึกษาขั้นสูงสุด เทียบเท่าม.ปลายครับเป็นการศึกษา โรงเรียนเขาเรียกว่าโรงเรียนการศึกษาผู้ใหญ่สมัยก่อน ก็จบแค่นั้นที่สูงที่สุดแล้วก็ หลังจากนั้นก็ทำงาน หลายอย่าง ทั้ง เป็นยามรักษาความปลอดภัยบ้างทำงานในร้านอาหารบ้างทำงานโรงแรมบ้างก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่อยากจะทำจริงๆมันไม่ใช่วิถีชีวิตที่เราอยากจะเป็น ก็รู้สึกว่า อยากจะ กลับบ้าน รู้สึกว่าชีวิตในเมืองเนี่ยมัน มันไม่ใช่ชีวิตของคนเนี่ยเป็นชีวิตของหุ่นยนต์มากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมเป็นคนที่ทำงานหนักมาก ในกรุงเทพแล้วก็รู้สึกว่า ทำมากแล้วไม่ได้ อะไรเลย ทำงานมาก แต่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันทำให้ตั้งคำถามมากขึ้นว่าเราทำไปทำไม
จากที่ถามตัวเองว่าเราทำไปทำไม จึงนำมาสู่จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตใช่ไหมครับ
จุดเปลี่ยนก็คือ ความท้อแท้ที่มองเห็นชีวิตคนทั่วๆไปว่า คนเราเนี่ยเกิดขึ้นมา ตั้งแต่อายุ3 ปีถูกพ่อแม่บังคับให้เรียนหนังสือ ไม่มีเวลาสนุกสนาน ชีวิตเต็มไปด้วยความเครียดตั้งแต่เด็ก เราบังคับให้เด็กล่วงโรยโดยที่ยังไม่ได้บาน โตขึ้นมาเราก็เรียนแทบตาย จนจบปริญญาตรี จบปริญญามาเราจะรู้สึกว่าเราไม่รู้อะไรเลย เราทำอะไรไม่เป็นกว่าจะได้งานทำก็ต้องไปฝึกงานอีกเป็นปี2 ปีอยากจะได้รถคันหนึ่งต้องเป็นหนี้อีก5 ปีอยากได้บ้านหลังหนึ่งต้องเป็นหนี้อีก30 ปีอย่างต่ำ ก็รู้สึกว่า อายุเฉลี่ยคนเราอยู่ที่60 ปีเรายังไม่ได้ใช้ชีวิตเลยจะตายแล้ว อันนี้มันทำให้รู้สึกท้อว่าแล้วเราเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่อที่จะเรียนอะไรที่เราจะไม่เคยได้ใช้ประโยชน์จากมัน อย่างหนัก เสร็จแล้วเราก็ต้องไปทำงาน เพื่อที่จะมีบ้านอยู่มีอาหารกิน มันเป็นเส้นทางที่ยาวไกลมากและเหน็ดเหนื่อย ทำไมเราไม่สร้างอาหารเองสร้างที่อยู่เองง่ายๆโดยไม่ต้องเป็นหนี้30 ปีโดยไม่ต้องทำงานวันละ8 ชั่วโมง อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้กลับมาคิดว่า อยากจะ เปลี่ยนชีวิตไม่อยากจะอยู่เหมือนคนทั่วไป
จากชีวิตลูกจ้างที่คุณโจรมองว่าเป็นการทำงานอย่างหนักและอย่างเหนื่อย โดยแทบไม่ได้อะไรเลย เราทำงานเพื่อให้คนอื่นร่ำรวย แต่ตัวเองกลับไม่มีเงินเหลือเก็บ จึงทำให้ตัดสินใจกลับไปใช้ชีวิตแบบคนสมัยก่อน ที่บ้านเกิดจังหวัดยโสธร โดยการทำนาปลูกผักกินเอง และพึ่งพาตนเองด้านปัจจัย4ให้ได้มากที่สุดครับ การตัดสินใจเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตในตอนนั้น ได้เปลี่ยนตัวตนของคุณโจรยังไงบ้างครับ
การกลับมาอยู่บ้านเนี่ย ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใน วิธีคิด มาก เพราะว่ามันทำให้เห็นว่า คนเราไม่ต้องทำงาน8 ชั่วโมงแต่เราสามารถมีอาหารที่ดีที่สุดกินได้ เป็นอาหารที่ไม่มีเคมีไม่มีฮอร์โมน ซึ่งมันทำให้เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินไปซื้อประกันสุขภาพ มีเวลาได้นอนกลางวัน มีเวลาได้พักได้เล่นได้สนุกชีวิตมันต้องมีอะไรสนุกไม่ใช่แค่ทำงานเครียดทำงานเครียดแค่นั้นเอง มันไม่ใช่แค่นั้นซึ่งการ ที่กลับมาอยู่บ้านเนี่ย ทำให้มีเวลาได้ไปเล่นน้ำปั่นจักรยานเล่นกับเด็กๆมีเวลา ไปไหนก็ได้ที่เราอยากไปมันทำให้ เห็นว่าชีวิตนี่มันมีความหมาย
เห็นว่ามีช่วงหนึ่งที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาด้วย เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตในช่วงนั้นครับ
ก็คือมีผู้หญิงมาขอแต่งงาน แต่ว่าพอแต่งงานปุ๊บ อยู่ด้วยกัน 2-3 ปีเขาก็อยากจะ ให้ผมไปดูบ้านเขา ก็คือเขาเป็นคนอเมริกัน ก็เลย ต้องไปอยู่อเมริกา2 ปี
ประสบการณ์ที่ได้จากการไปใช้ชีวิตอยู่ที่โน่นคืออะไรครับ
ได้ไปเห็น บ้านดินครั้งแรกในชีวิตเห็นบ้านดินตอนแรกก็คือตอนไปเที่ยวครับก็คือเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมวางซ้อนกันขึ้นเป็นกล่องยาวไปเป็น หลายๆหลังติดกันไปหมดเลย พอเข้าไปข้างในก็รู้สึกว่ามันเย็นมาก อันนี้แหละที่ทำให้รู้สึกชอบแล้วเขาบอกว่าหน้าหนาวนี่หิมะลง หน้าร้อนนี่ร้อนมากแต่อยู่ในบ้านนี่อุณหภูมินิ่งมาก ก็เลยทำให้เกิด ความอยากจะสร้างบ้านอย่างนี้ขึ้นมา ก็เดินดูรอบๆบ้านที่ มันปลักหักพัง บางส่วนแล้วก็ไปแกะดูมันก็ไม่มีอะไรมากก็เห็นแค่ก้อนอิฐตากแดดแล้วก็เอาดินอันเดียวกันนี่มาเชื่อมติดอิฐแต่ละก้อนเข้าด้วยกันแล้วก็ดินอันเดียวกันนี่ฉาบแค่นั้นเอง มองภาพแค่นี้แหละทำให้รู้สึกว่า อยากจะสร้างบ้านแล้ว ก็เลยกลับมาก็เลยสร้างหลังแรกที่เมืองไทย
เล่าถึงการสร้างบ้านดินหลังแรกของคุณโจรให้ฟังหน่อยสิครับ
มาถึงบ้านที่ยโสธรปุ๊บ ลงมือทำบ้านคนเดียว ไม่มีใครช่วยเลย คนอื่นๆมาเห็นเขาก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ก็เลยไม่มีใครช่วยมีแต่คนมาดู แต่ไม่มีใครอยากช่วยเพราะเขาคิดว่า เสียแรงเปล่าเพราะว่าฝนตกมันจะเปื่อย ทีนี้มันก็เลยทำให้ได้เห็นว่า บ้านเนี่ยทำคนเดียวก็ได้นะ เพราะหลังแรกที่ผมทำมัน3ห้อง3 คูณ 6 เมตร1ห้อง3 คูณ 4 เมตร1ห้อง3 คูณ 3 เมตรอีก1ห้อง ผมทำคนเดียววันละ2 ชั่วโมงอยู่3 เดือน ผมได้บ้าน1หลัง ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้ผมรู้สึกว่าบ้านมันง่ายขนาดเนี้ย ทำไมคนต้องเป็นหนี้ถึง30 ปีเพื่อที่จะมีบ้าน1หลัง
แล้วจากยโสธรย้ายมาอยู่เชียงใหม่ได้ยังไงครับ
ช่วงที่ทำบ้านดินมาได้สัก 4-5 ปีเนี่ย ผมเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากจะทำบ้านดินแล้ว เพราะผมไม่ชอบงานก่อสร้างเลย แต่สิ่งที่ผมอยากจะทำคือการทำสวน ผมชอบทำสวน ทำสวนปลูกผักและก็เก็บเมล็ดพันธุ์ ผมเห็นว่าองค์ความรู้ในการทำบ้านดินเนี่ยมันกระจายไปทั่วประเทศแล้ว ผมก็ไม่ควรจะเสียเวลากับมันอีก แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเมล็ดพันธุ์กำลังหายไปจากโลกทุกวัน และไม่มีวันกลับมาอีก ซึ่งตรงนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ของชีวิต ในการเก็บเมล็ดพันธุ์ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เก็บแล้วก็แจกก็เลยตัดสินใจมาหาที่ทางภาคเหนือ ซึ่ง ภาคเหนือเนี่ย มันน้ำดีดินดี อากาศดีกว่า ที่ภาคอีสาน หน้าแล้งไม่มีน้ำ หน้าฝนน้ำท่วม แล้วก็เจาะบาดาลก็ได้น้ำเค็ม ก็เลยถือว่าเป็นข้อจำกัด
ถึงแม้จะได้ชื่อว่าเป็นผู้บุกเบิกการสร้างบ้านดินยุคใหม่ในเมืองไทย แต่ตัวคุณโจรกลับสนใจในเรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์แท้ และความยั่งยืนทางอาหารมากกว่า จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ย้ายมาลงหลักปักฐานที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ จนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ ช่วงหน้าเรามาฟังเหตุผลจากคุณโจรกันว่า เพราะอะไรเมล็ดพันธุ์จึงสำคัญและเรื่องนี้เกี่ยวข้องสัมพันธ์ยังไงกับเราทุกคนที่ต้องกินอาหารอยู่ทุกวัน ติดตามชมให้ได้ในช่วงหน้านะครับ
วันนี้ เราได้ สูญเสียเมล็ดพันธุ์ไปแทบจะทั้งหมดเลย คนไทย เคยมีข้าวมากกว่า 20,000 สายพันธุ์ เมื่อ 30-40 ปีที่แล้ว แต่วันนี้เราเหลืออยู่แค่ 200 สายพันธุ์ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะว่าการมีพันธุ์ที่หลากหลายคือความมั่นคงของชีวิต